ฮัลโหลน้องโรส โทรศัพท์มันหาย
สวัสดีค่ะแม่
โทรศัพท์แม่หายแม่ก็เลย ไม่ได้ พอดีหาหนูไม่เจออะเพิ่งจะเอาโทรศัพท์ไปทำเมื่อวานนี้
อืม อ่า
ก็เลยว่า โอ้ยแฟนคลับก็ให้ถามหาหนูว่ามีตัวเลขหรือเปล่ารอน้องโรสรอน้องโรสเผื่อน้องโรสจะมี
หนู
ดวงโชคกับน้องโรส
เนี่ย แม่ตัง
ว่า
คือ หนูเนี่ย
อืม โอ้ยดีใจเด้อ
หนู มื้อนั้นหนูขึ้นมาฮอดพัทยาแม่นบ่
ค่ะ
พอดีว่าสิมาอันเบิ่งอัน เดินเรื่องเฮ็ดอันเรื่องไปนอกอิหยังนั่นล่ะ
ค่ะ
บัดทีนี้ก็เลยพากันเลยมาเที่ยว บัดทีนี้ก็เลย มานอนอยู่ห้องพัก ห้องนั้นน่ะฝันเห็นตัวเลขขึ้นมาสามตัวเลยลอยขึ้นมา
ค่ะ
ลอยขึ้นมาเป็นอันตัวอันขึ้นมาจากโทรศัพท์แหม
ค่ะ
บัดทีนี้หนูก็เลยคิดว่าปู่เอ้ยเห็นมันปู่นำลูกนำเต้ามาอีหลีนั่น ขอให้ลูกอัน ฝันอีกมื้อแลงว่าซั่น
ค่ะ
ขอให้ปู่มาหาอีกมื้อแลงว่าซั่นมาย้ำอีกเบิ่งกันน่ะหันสิออกอีหลีว่าซั่น
ค่ะ
บัดทีนี้ มื้อต่อมาตื่นเช้ามาฝันแล้วแล้วบ่ทันได้ฮอดยามมื้อแลงยามกลางเว็นนี่ไปหาหมู่อยู่ร้านอาหารตามสั่ง บัดทีนี้ มันนี่มีหมอดูคนหนึ่งนั่งอยู่ทางหลังร้านอาหารตามสั่งน่ะหนูก้าวขาเข้าไปหนูบ่ทันได้ เข้าไปนั่งคุยนำหมู่หนูเลย แล้วยิ้มใส่หนูแล้วบอกว่า โอ้ คือฟ้อนงามคักแท้สวยสวยมากเลยลูก โอ้ยสวยทำไมท่านสวยขนาดนี้ เพิ่นว่าฟ้อนลำอ่อนช้อยเข้ามาแล้วหน้าหนูเนี่ย อ้าวหนูทำไมมีพญานาคขึ้นตรงหน้าหนูล่ะว่าซั่น
เอาบอก
อ้าวแล้วแม่รู้ได้ไงว่าหนูถือพญานาคล่ะว่าซั่น แม่เห็นพญานาคขึ้นอยู่ตรงหน้าหนูว่าซั่น ท่านลำสวยมากเลยท่านมากับหนูนะลูกนะ ท่านพูดอย่างเงี้ย โอ้ขนหัวลุก
ค่ะ
บาดนี้หนูก็เลยว่าอ้าวว่าซั่นน่ะจ้าจ้าอันเนี้ยหนูก็อันเนี้ยหนูก็ฮู้อยู่ว่าอันเนี้ยพระแม่ย่าเพิ่นมานำหนูตลอดหนูไปกราบไหว้เพิ่นองค์พญานาคีนั่นหนูไหว้หนูนับถือเพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่า เออว่าซั่นเจ้าสิมีโชคเด้อว่าซั่น เลขขึ้นฮอดหน้าผากเจ้าตอนนี้ว่าซั่นเลขบอกเลขตัวเดียวกันปุ๊บเลยกับตัวที่หนูฝัน ฮู้เลยว่าถ้าฝันเห็นน้ำนั่นนั่นคือปู่สื่อมาเลย
เอาบอก
ถ้าฝันเห็นน้ำนั่น
ค่ะ
หมายถึงปู่พญานาค
อืม
แม่น บัดที่นี่หนูก็เลยว่า อันน่ะปู่มาย้ำหนูอีกกันนะว่าซั่นหนูก็เลยเปลี่ยนมาเช่าอยู่คอนโดใหม่ หนูฝันเห็นงูโตสีดำหัวสีทอง
ค่ะ
หัวสีทอง ทองบักคักเลยจนฮอดช่วงคอเพิ่นล่ะบ่แม่นสีเหลืองเลยเป็นสีทองคือจังสีทองเฮา
ค่ะ
ไอ้ศาลพระภูมิน่ะ
ค่ะ
ทองแบบนั้นเลย แล้วบัดที่นี่อัน เพิ่นไปคดอยู่ในเฮือนหนูในฝันนั่นเพิ่นอันบัดที่นี่มีผู้ชายคนหนึงมาอุ้มขึ้นมาหนูเลยว่าเอาออกไปแน่งูไงงูไงย่านย่านว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าอันเพิ่นก็เลยยื้อคอมาหาหนูอ่ะเฮ็ดอ้าปากใส่หนูคือจังสิกัดแต่บ่กัด
ค่ะ
ยื้อมาใส่ยื้อแล้วยื้ออีกแต่ยื้อบ่ฮอดหนูเพื่อสิห่างอยู่ประมาณฝ่ามือหนึงนี่ล่ะ
จ้ะ
บัดที่นี่ตื่นเช้ามาตกใจบัดนี้ ซื้อเลขกันนะว่าซั่น
ค่ะ
อันน่ะ มื้อวานนี่ คิดว่า เมื่อวานนี่โอ้มื้อก่อนนี่เลขห้าน้อยของอ่อนน็อตเพิ่นฟันธงมา016มันเข้า 16แล้วทีนี้หนูน่ะ
ค่ะ
หนูมาทำงานที่ร้านเสริมสวยที่พัทยาตอนนี้น่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้มีลูกค้าเข้าพอดีตอนที่หนูกำลังจะส่งหวยน่ะหนูส่งไม่ได้16น่ะหนูจะซื้อ16หนูบอกกับเพื่อนหนูแล้วว่าจะซื้อ16แล้วทีนี้ หนูก็เลยเสียใจวันต่อมาเมื่อวานเนี้ย หนูก็เลยบอกว่าจะแก้มือหนูไปซื้อเลขที่
ค่ะ
หนูไปซื้อเลขที่ท่านบอกในฝันน่ะ หนูไปซื้อ78แล้วบอกหนูในฝันน่ะ 78ปัจจุบัน
โอ้
หนูก็เลยมาซื้อ8778เลข7กับเลข1มันเป็นตัวเดียวกันหนูเลยซื้อ 8118เข้า87เมื่อวานนี่
ค่ะ อืม
หนูถือหวย ว่าหนูซื้อครั้งที่สองในการซื้อเลขอันไตรมาสเนี่ย หนูซื้อเลขครั้งที่สองหนูถูกจริงๆด้วย
ไตรมาสนี้ซื้อครั้งที่สองแล้วเนาะปกติน้องโรสบอกว่า
ใช่
ถูกหลายงวดแล้วก็จะหยุดพัก แล้วก็ถูกอีกนี่ก็
ใช่ก็ไตรมาสเนี้ยหนูถูกงวดแรกก็คือวันที่ 1ไงหนูถูก
ค่ะ 1 พฤศจิกา
0440
จ้ะ
ใช่แล้วหนูมาซื้อครั้งที่สองของหนูอ่ะหนูบอเล่นหวยจักเทือตั้งแต่มือวันที่1มาน่ะแล้วหนูมาซื้อหวยเมื่อวานนี่หนูถูก
ค่ะ อืม
นั่นคือเป็นครั้งที่สองของหนูแล้วเดี๋ยวถ้าเบิ่งรอบหน้าครั้งที่สาม
อืม
หนูไม่รู้ว่าหนูจะซื้อวันไหนมันแล้วแต่ดวงหนูแล้วแต่หนูคิดอยากจะซื้อเห็นไหม
ใน ใน
แต่ว่าครั้งหน้าหนูต้องถูก
ในฝันอันนี้โชคดีเนาะ ฝันดีเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะมาผีกะแบบ ก็ถือว่าไหนอันน่ะมาหอนก็เห็นแต่อันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าของนับถือแหม
ค่ะ
ก็ได้ไปไหว้ไปกราบเพิ่นก่อนเข้ามาอยู่ในเมืองนี้จังซี่แหมไปไหว้พระกรมหลวงชุมพรที่องค์ใหญ่ๆที่อยู่ตรงบนเขาพระตำหนักอ่ะ ก็ดีใจแล้วก็มาฝันดีดีมาอยู่นี่ฝันดีแล้วก็มาอยู่ร้านเสริมสวยที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ก็ดีแท้น้องโรส
นั่นแหละมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบลงล็อก
ค่ะ
หนูมาอยู่โรงแรมนะโรงแรมมันคือมันช่วงโควิดเขาลดราคาเขาให้เช่าแค่5,000
เดือนหนึ่ง5,000เหรอ
เป็นโรงแรมหรูมากใช่โรงแรมหรูมากปกติเดือนละ15,000
โอ้
มีสระว่ายน้ำมี swimming มี อะไรอ่ะมีฟิตเนสมีอะไรหมดแต่ว่าร้านเสริมสวยที่หนูต้องทำงานอ่ะดันมาอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมพอดีเดินข้ามฝั่งถนนมาก็ใช่เลย
หนูก็เลยเช่าโรงแรมนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่มันเป็นอะไรที่ตรงล็อกมากเลย
โอ้ดีจังเลย ดีดีดี
เหมือนขั้นขีดไว้หรือไหมคือแบบเอาชีวิตอย่างคือมอนเนี่ย
อืม ราบรื่นเนาะ
จังสี่ไหมแบบมอนไหมแบบว่าโอ้งานแต่มาได้อยู่ ไกลๆที่เฮ็ดงานบ่ต้องมาหานั่งรถเที่ยวไปเฮ็ดงานอย่างจังซี่นะ
ค่ะ
เออ
อืม
นั่นแหละก็เลยว่าก็เลยอยากโทรบอกแม่นี่แหละว่าไตรมาสที่สองโอ้ไตรมาสเนี้ยหนูถูกครั้งที่สองแล้วหนูซื้อครั้งที่สองคอยดูครั้งที่สาม
ครั้งที่สองแล้ว โอ้ยแม่ก็ดีใจเด้จ้ะแม่พยายามหาอยู่แต่โทรศัพท์แม่หายแฟนคลับก็บอกว่าให้ถามน้องโรสให้หน่อยเจ๊ตัง
จ้ะใช่ใช่
ขอตัวเลขน้องโรสหน่อยขอจังไหนเนาะโทรศัพท์ข่อยเฮียอยู่ข้างทางผลหาบ่เห็น
ค่ะ เออ
แม่ก็เลยไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ละขอเบอร์เดิมบัดนี้ขอเบอร์เดิมนี่น้องโรสถึงได้ติดต่อมาใช่ไหมล่ะโอ้ยถ้าน้องโรสไม่ติดต่อมานี่แฟนคลับก็คงโอ้
เออ เออ แต่ว่า ฝันแล้วงวดนี้น่ะ งวดนี้หนูฝันแล้วแต่ไม่รู้ว่าหนูจะถูกไหมเพราะว่าเลขที่หนูฝันมันมาออกฮานอยแล้วไม่รู้ว่ามันจะเข้าหวยใหญ่ไหม
ค่ะ อืม
คือเลขที่หนูฝันคือ587 587หนูไม่รู้ว่ามันจะมาไล่ออกแบบว่า758อย่างนี้หรือ 785อย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
587 อืม อืม อืม
เออแต่หนูรู้แต่ว่าตัวเลขที่มันไล่ออกมาในฝันหนูอ่ะคือมันเป็น587แล้วก็หลังจากนั้นหนูฝันดีมาตลอดฝันเห็นน้ำฝันเห็นงู ฝันว่ามีคนมาชอบ
อืม อืม
แต่ไม่รู้ว่ามันเข้าหรือยังไม่รู้ว่าเลขมันเข้าหรือยังแต่ว่าถ้าโทรศัพท์อยู่
อืม
ให้หนูบอนะ
ค่ะ
เออแล้วก็บอกว่า เจ้าสิอันบ่มีผัวเด้อว่าซั่นแต่ว่าเจ้าสิมีคนดูแลอยู่ว่าซั่นบอกคือกัน
ค่ะ
กับ ทางบ้านหนูนะ
อืม
หนูจะไม่มีสามีนะลูกแต่ว่าหนูจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูหนูหนูจะมีบริวารเยอะแยะว่าซั่นเพิ่นว่า
เขาทักเลยบ่นี่
อืม ค่ะ
ส่วนมากคนมีเส้นนี่สิบ่มีคู่บ่น้องโรด
แล้วทักแบบนี้เลย
แม่นบ่
ไม่รู้สิ แต่หนูเคยรู้ว่าใครที่นับถือพญานาคแล้วเอาพญานาคไป
มันใช่เหรอ
เก็บไว้ที่ตัวหรือ เอาไปไว้ที่บ้าน ส่วนมากจะไม่มีคู่ ไม่จากเป็นก็จากตายถ้าจากเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าสามีไปทำงานที่จังหวัดอื่นแล้วตัวเองอยู่บ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้
อืม อืม
แต่ว่าชีวิตหนูที่เจอกับชีวิตหนูจริงๆอ่ะสามีตายค่ะ
อืม
ตั้งแต่เอาพญานาคเก้าเศียรลงหน้าบ้านคือสามีหนูตาย
ค่ะ
แล้วป่วยเลย มือแรกที่ออกมาน่ะแล้วป่วยเลย
อืม ค่ะ
นั่นแหละแล้วก็ป่วยจนตายก็อันก็บ่ได้คิดว่าสิอันนี้เล่า ตามมันหัก
จ้ะ
ชะตาชีวิตเนาะคือเจ้ากีดมา ล่ะเพิ่นก็ดูดวงให้หนูจังซี่ล่ะดูคล้ายๆกันกับปู่อยู่บ้านเลยหนูก็บ่ได้สนใจแต่หนูก็กลับมา มานอนอีกหนูก็ฝัน
จ้ะ
หนูฝันเห็นน้ำ หนูฝันเห็นน้ำขึ้นน้ำท่วม มาจากเขื่อนแล้วไฮ่นาหนูน่ะมันอยู่ต่อจากเขื่อน น้ำไหลมาจากเขื่อนไหล ไหลขึ้นมาเรื่อยๆบ่ได้ไหลแห้งเด้แต่ไหลเฉียวอยู่เฉียวนิดนึง
ค่ะ
เป็นน้ำคือน้ำล่วงเป่งแหมไหลมาเรื่อยๆแล้วล้นไฮ่นาหนูแหมหนูลงไปเล่นน้ำอยู่ไฮ่นาโอ้ยฉะนั้นหนูเย็นสำบายหนูดีใจหนูได้ลงเล่นน้ำตื่นขึ้นมาได้บาดนี้
ค่ะ
ดีใจไว้ล่ะตื่นขึ้นมาน่ะดีใจว่าเล่นน้ำพะนะ
อืม
จังไหนคือจังซั่นคือแบบดีในเชิงแบบว่ารู้เลยว่าปู่นะ รู้เลยว่าสื่อถึงปู่ได้
จ้ะ
ถ้าฝันเห็นน้ำน่ะคือ หนูสมัครในฝันเห็นน้ำมาตลอดตั้งแต่หนูนับถือพญานาค หนูเคยไปถามปู่ไล่อยู่บ้านทำปาแล้วว่าหนูเป็นอย่างคือฝันเห็นตาน้ำแต่ปู่ห้างเทียนน้ำไหลขึ้นภูเขากับมีว่าซั่นน้ำไหลจากที่ล่างขึ้นเทิงๆน่ะ
อืม อืม จ้ะ
ห้างเทียนน้ำไหลขึ้นภูเขากับมีปู่หนูคือฝันแปลกๆแถวว่าซั่นฝันเห็นตาน้ำหั่น
ค่ะ
นั่นละว่าซั่น ปู่ครูบาอาจารย์มึงว่าซั่นเพิ่นว่า
อื
นั่นละ
ม
ปู่พญานาคตัวนั้นอีนางว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะเพิ่นหักบ่เฮ็ดให้มึงเห็นเป็นโตเป็นตนว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นให้มึงแปลเอาว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่าน่ะ
ฝันเห็นแตาน้ำนี่โชคดีตลอดบ่น้องรถ
ล่ะ บัดที่นี่ แม่นค่ะ นี่แหละคือจังหนูฝันเห็นน้ำได้ประมาณ3 มื้อนี่ล่ะนี่แล้วหนูก็ถูกหวย เมื่อวาน
อืม ค่ะ
บัดนี้อันน่ะหนูมาฝันเมื่อคืนวานนี่เมื่อคืนก่อนน่ะหนูฝันเห็นงูสีดำ ฝันเห็นงูสีดำหัวสีทอง ขดอยู่ในเฮือนหนูแล้วบัดที่นี่
ฝันเมื่อใดเกาะนี่
อ้าปากสิ
ฝันเมื่อวาน
ฝันเมื่อ 3 มื้อขึ้นหลังค่ะ
จ้ะ
3 มื้อขึ้นหลังที่หนูฝันว่า งูตัวบักใหญ่หนึ่ง บ่อ้วนดอกเป็นงูตัวยาวๆคืองูเห่านี่แต่ว่าตัวใหญ่ค่ะตัวยาวค่ะ
ค่ะ
ขดอยู่ในเฮือนบัดที่นี่เป็นหัวสีทองสีทองเหลืองมากเงามาก
ค่ะ ค่ะ
บัดที่นี่อ้าปากสิมาอันสิมาคือจังสิมากัดข่อยแต่บ่กัดจักเทื่อ บ่ฮอดพร้อมสิห่างอยู่ประมาณฝ่ามือหนึ่งนี่ล่ะ อ้าปากเลยยื้อมาอ้าปากเลยยื้อมาอันผู้ชายคนนั้นน่ะมีผู้ชายคนหนึ่งมาอุ้มไว้อุ้มในแบบรูปแบบที่เพิ่นนอนขดเลยเด้เอามือส่วนขึ้นแหม
อืม ค่ะ ค่ะ
จ้าแล้วเพิ่นก็ยื้อโตออกมาประมาณ2 เมตรน่ะยื้อมาหาหนูน่ะ ยื้อออกมาเรื่อยๆหนูก็ฮ้องมาสั่นอ้อยงูจะกัดงูจะกัดว่าซั่นเอาออกไปเอาออกไปว่าซั่นหนูว่านั่นเพิ่นก็เลยว่าเออเออเดี๋ยวเอาออกไปว่าซั่น
อืม ค่ะ
ผู้ชายคนนั้นก็เอางูตัวนั้นออกไปเอางูตัวนั้นออกไปแล้วจะคุยหยังกันนำเพิ่นคุยเล่นเรื่อยเปื่อยนี่ล่ะบัดทีนี้หนูถามว่าอันเนี้ยพี่เอาอัน
อืม
งูไปไว้ไสล่ะว่าซั่น เอ้านี่เด้งูมาอีกแล้วว่าซั่นนี่เด้เพิ่นนอนอยู่นี่เด้ว่าซั่น
จ้ะ จ้ะ
งูตัวนั้นบ่หนีมันนอนขดอยู่คือเก่า
อืม
เงื่อนนั่น ก็เลยอันคิดว่า เลขมื้อนี้เห็นบ่หันซื้อเลขห้าน้อยนั่นมาตีใส่เลขได้บัดนี้กับงูนั่นอยู่ร้านเสริมสวยนำกันมานั่งเก็งเลขกันว่าเออคือฝันเห็นงูเป็นตามีโชคแท้ว่าซั่น
อืม จ้ะ
ก็เลยว่าอันเลขนี่ ประมาณ76นี่แหละบ่7กับ6เด้ออันเกี่ยวกับงูนี่ว่าซั่น
จ้ะ
บ่เลข7กับเลข6กับเลข1ว่าซั่นเลข 9 7619ว่าซั่น
จ้ะ
ก็เลยล้อเก่งใส่หวยอาจารย์น็อตอาจารย์น็อตฟันธงมา มีเลขอยู่ประมาณ4ตัวนี่ล่ะแต่ว่า
จ้ะ
เพิ่นให้016มาพวกหนูเลยซื้อ1661โอ้อันหมู่หนูน่ะซื้อ1661 หนูส่งได้แต่ของหมู่หนูหนูส่งหวยให้กับอันแอดมินเขาเจ้าอะนะ
ค่ะ ค่ะ
บัดที่นี่ ลูกค้าเข้ามาในร้านบัดนี้หนูกำลังสิส่งหวยหนูซื้อบ่ได้บัดนี้หนูต้องรับลูกค้าก่อน
จ้ะ
หนูเลยบ่ได้ส่งหวยหนูมื้อ16อ่ะมื้อก่อนน่ะ
ค่ะ
หนูเลยเสียใจว่าซั่นหนูเสียใจเบิดมื้อเมื่อวานนี่
โอ
ห้นูก็เลยว่าเอาแก้มือว่าซั่นซื้อกันนะว่าซั่น
น้อยอีหยัง
ไหนๆเพิ่นก็มาให้โชคแล้วจังได๋เพิ่นก็มาให้โชคนะฮานอยปกติค่ะ
ห้าน้อยอีหยัง อ๋อ
แล้วบัดนี้ หนูก็เลยซื้อเลขอัน87เพิ่นฟันธงมามี86 81 16แล้วก็87หนูก็เลยซื้อเลข87กับ81แต่อันหมู่หนูก็ถือเด้อยู่ร้านเสริมสวยนำกันน่ะเพิ่นซื้อเบิดทุกตัวเลยทั้ง86
อืม ค่ะ
81 87เพิ่นก็ถือคือกันว่า
โอ้ โอ้
กันได้ทั้งคู่
ปาด
เออ
มีเลขใหญ่เด้วันนี้เลขใหญ่เด้เว้าเลขใหญ่ให้แหน่มีบ่เลขใหญ่
เมื่อวานนี่ ใหญ่ รอ confirm รอปู่มาเข้าฝัน confirm อีกรอบหนึ่งก่อน
แต่ว่ามีแนวทางจักหน่อยบ่มื้อนี้
เพราะว่าเลขที่ปู่เขาอันให้มาในฝันนั่น เลขที่ปู่ให้มาในฝันนั่นคือมันไปออกห้าน้อยแล้วแหม87แหม
87แม่นบ่
ที่ปู่ให้มาในฝันน่ะใช่ที่มันลอยออกมาจากโทรศัพท์อ่ะ587อ่ะ
จ้ะ
คือมันลอยออกมาจากโทรศัพท์แล้วทีนี้หนูมาซื้อฮานอยมันถูกแล้ว
587
ใช่แต่ไม่รู้ว่าหวยใหญ่มันจะมา85ไหมรอดู
มันออกแล้วก็บ่แน่ใจว่ามันสิออกเนาะ
ลองเบิ่งหนูกับบ่ฮู้คือกัน ใช่ค่ะใช่ นั่นล่ะ
แต่จริงๆเลขคิดว่าเป็นเลขใหญ่แหละแต่ว่ามันออกห้าน้อยไปแล้วแต่ว่าก็บ่มั่นใจว่ามันสิออกอีกบ่หรือจังใดก็ยังบ่ทันได้มั่นใจเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะนี่ล่ะ
เลยบ่มั่นใจเนาะ
แม่นค่ะแม่ แม่น
ถ้าสั่นก็สิรอถ้าฟังน้องโลดอีกเทื่อนึง ว่า
รอกันมือคุณละแม่
จ้ะ เดี๋ยวจังใดอันโทรหาแม่เด้อคันสั่นก็แม่สิโทรหาแต่ว่าจังใดหนูฝันหนูโทรหาแน่
จ้ะ ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวมีหยังเดี๋ยวหนูโทรหา
แฟนคลับก็ถามเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาลงอันคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อที่โทรมาหาคันซั่นละอุกอ่างคือกันล่ะติดต่อเจ้าบ่ได้ว่าสิไปหาเจ้าอยู่บ้านอยู่รถ
จ้า ค่ะไม่ได้กลับง่ายค่ะไม่ได้กลับบ้านง่าย
พอดี จ้ะพอดีแม่กับลูกรถอุบัติเหตุก็เลยยากหั้นนะ
เป็นหยังหลายบ่
บ่เป็นหยังคนบ่เป็นหยังแต่ว่ารถปาฏิหาริย์นะรถมัน เสียหายหลายอยู่แต่คนบ่เป็นหยังปาฏิหาริย์
มุนค่ะ รถยนต์
รถยนต์ตัวเนาะ
รถยนต์
แม่น
คันใด
คันสีขาวที่แม่ไปหาลูกหั่นแหล้ว
คันใด
ลูกเขาไปเบิ่งคลิปแหน่ลูกเขาไปเบิ่งคลิปลูกสิเห็นว่าโอ้บ่น่าเชื่อ
ทะเบียนอิหยังค่ะ ทะเบียนอิหยังแม่
8926ลูก
8926
แม่น เมื่อวานนี่ไปอันเสี่ยงอันอยู่ในป่าปู่เพิ่นบอกว่ามีอัน เจ้าอัน ป่าเจ้าเขาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในต้นไม้นี่ล่ะเพิ่นสุกต้นออกกระสันส้นเสาไฟฟ้า
อ่า
อยู่หั่นล่ะ อันจุดธูปได้ 441เมื่อวานนี่
ไป พลิกคว่ำบ่ไปพลิกคว่ำลงบ่หรือชนกับผู้อื่น
บ่ซนกับไผเข้าไปในคลองอยู่ก็โต้มองหน้าสวนป่าเลยน้องรถ
หน้าสวนป่าห้วยเผิง
หน้าป้ายสวนป่าเลยหมองสามแยกนั่นน่ะหมองเขาขายลาบเป็ดนั่นล่ะ เห็นบ่ป้ายสวนป่าเลยแหละ
สวนป่าทางห้วยเผิง
บ่ห่วยเพิงแล้วกาฬสินธุ์สมเด็จนี่นะ
สวนป่าทางห้วยเผิงน่ะบ่คะ อ๋ออ๋อ อ๋อ
ก่อนฮอดปูผ้าดงขวางนี่เขตอันของภูมิเจ้าที่ปูผ้าดงขวางเฮานี่แหม
ค่ะ อือฮะ จ้ะ
น้องโรดเข้าไปเบิ่งคลิปน้องโรดสิตกใจเด้อ
อืม
รอดปาฏิหาริย์มาได้จังได
<laughs> สิเข้าไปเบิ่งอยู่แม่
จ้ะ
อาจารย์หนูสิเข้าไปเบิ่งอยู่
เอาคันสั่นแม่ว่ารบกวนแม่สิไปโคราชพอดีพี่น้องเขาเอิ้นหาเดี๋ยวจังโทรหาแม่ในเด้อลูก
จ้าจ้า อ๋อจ้าจ้าจังคุยกันไหมคะแม่
จ้าสวัสดีค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ